เฮ็ดหยังกินน่ะ
ปุปุ
อ่อมนกเจ้าบ่
อ่อมนกเจ้า
โอ้ นกเจ้ามาแต่ไส
เจ้า ถึกแห้ว
เจ้าแห้วบ่
ถึกแห้ว
โอ้ปั่นไก่เนาะ
เหมือนไก่เลย
คือตัวใหญ่แท้วะ
อืม น้องเพียว
โอ้ เอาโอเคโอเค
อืม เอ็ดอะไร
น้องเพียวสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนจังไปเอาลูกสวัสดีค่ะจะพาไปแล้วเร็ว
สวัสดีค่ะหน้ามา สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีค่ะในกล้องก่อนสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะจะพาไปสวัสดีจ้าก่อนจะพาไปไปเอาสวัสดีจ้าก่อน
โอ้ยขี้อายให้เนาะ
เอาคือเป็นอะไรสวัสดีจ้าก่อน
บอกนี่ก่อน
เบิ่งอีหยังเป็นอ่ะ
ครับตอนนี้ขั้นตอนกำลังฟักใส่หม้อนะครับ กำลังสีอ่อมนกครับ อ่อมนกเจ้า อาหารบ้านๆนะครับ อาหารถึกแห้ว นกถึกแห้วนะครับไปใส่แห้วไว้ ไผบ่ทันกินข้าวแลงมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ มากินอ่อมนกเจ้าด้วยกัน อ่อมนกเจ้านะครับ เครื่องปรุงเตรียมไหมล่ะบ่เครื่องปรุง
บ่ได้หยาแต่มันก็มากูจะมีละ
บ่ โอเคโอเค อ่อมนกเจ้านะครับ อาหารเย็นของเราอ่อมนกเจ้า มื้อนี้มีเมนูอ่อมนกเจ้าฝากไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ใครที่บ่เคยกินอ่อมนกเจ้าลองชิมเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ อาหารบ้านๆแซ่บๆนะครับ ขั้นตอนกำลังฟักใส่หม้อ เฮ็ดเบิดบ่นี่
เอาคือมันละครึ่งหนึ่ง
คือบ่เอาเฮ็ดเบิดเลย
บางเนื้อเนื้อมือละครึ่งหนึ่งจะไปไปวัดอย่าง
บ่ โอโอเคโอเค
ไปบุญด้วย
แบ่งลงวัดครึ่งหนึ่งเนาะกินครึ่งหนึ่ง เตรียมเอียงใส่ลงไปหั่น
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนะครับ ปรุงไปเลยบ่นี่
ปรุงโค้เห็นเนาะ
โอ้แป้งนัว ตะไคร้อย่าลืมตะไคร้
ใช่กับ
นี่นะครับ เมนูบ้านๆนะครับอ่อมนกเจ้า อ่อมนกเจ่านะครับก็ใส่ ใบมะกรูด ตะไคร้ น้ำปลาร้า แล้วก็ผงชูรสนะครับใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ตะไคร้ขาดไม่ได้คือตะไคร้นะครับแก่ข้าวนะครับ นี่
เยอะแยะพอ
นี่ มาบัน เอา ตั้งไฟแล้วครับ
ตั้งหม้อเลย
จะคั่วแล้วนะครับ นี่ อ่อมนกเจ้าปลานะครับนี่ ถึกแห้ว พอดีไปใส่แห้วไว้นะครับ มากินเบ็ดมากินแห้วพอดี เลยได้เมนูเด็ด อาหารป่าอ่อมนกเจ่า อ่อมนกเจ่านะครับ นี่ ใส่ข้าวคั่วหลายๆนะครับ อันนี้ตำยังอันนี้
พริกไปใส่ก่อน
โอ้ตำเอาพริกเนาะอ๋อตำเอาพริก ครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้อ่อมนกเจ่าแซ่บ อ่อมนกเจ่านัว อาหารบ้านๆนะครับใส่เข้าไปพริก
อืมอืมโอเค
นี่ ครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับบ่เคยกินอ่อมนกเจ่าลองชิมเบิ่งนะครับ อาหารป่านะครับแซ่บๆผมเคยกินแล้วนะครับเคยลองแล้ว นะครับ รู้สึกว่ามันครับช่วงนี้นกเจ้ามัน ปิดเสียงเพลงก่อนเนาะ มันเข้าอันนั้น อ่อมนกเจ่านะครับอ่อมนกเจ่า
งานแห้งจากมันก็ไม่เสร็จ ไปไปเอามัน ผักอีตู่กับผักหอมบ่เด้อ
ใส่ข้าวคั่วหลายๆนะครับ ให้มันหอมๆกุนเลยนะครับ แต่เบิ่งว่าเมนูเด็ดมื้อนี้สิแซ่บส่ำใดอ่อมนกเจ่า ครับท่านผู้ชมที่เดินทางมาปีใหม่ก็คงสิกลับไปเบิดแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่เดินทางกลับไปทำงาน อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิกินอ่อมนกเจ่านะครับ อ่อมนกเจ่า นี่เครื่องปรุงก็ใส่ครบแล้วนะครับ แต่ว่าหลังจากสุกแล้วนะครับ ก็สิชิมเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าขาดเหลืออีหยังนะครับ จั่งสิเพิ่มเติมลงไปท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้ มีไผที่บ่เคยกินอ่อมนกเจ่าบ่ครับ ถ้าบ่เคยกินนะครับ ก็ลองเม้นเข้ามาเบิ่งได้นะครับ ลองเม้นถามไถ่กัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ช่องชยันต์บ้านม่วง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกัน ช่วงนี้อยู่บ้านนะครับ ช่วงนี้ก็ได้นะครับ บ่ได้ไปไสนะครับ พักฟื้น พักเก็บตัวนะครับ หลังจากช่วงปีใหม่มา ไปหลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ก็เลยเก็บตัวจักหน่อยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปฉีดวัคซีนนะครับ พรุ่งนี้ เริ่มเดือดแล้วครับ หม้อเริ่มเดือดแล้ว หม้อเริ่มจะเดือดแล้วนะครับ นี่ เราบ่ใส่เตาแก๊สนะครับ เราใส่เตาถ่านนะครับ เพราะว่า อ่า สิเฮ็ดให้เกิดความหอมกรุ่น แล้วก็มันสิสุก พอดีพอดีนะครับ บ่สุกเร็วนะครับ สุกแบบธรรมชาติ สุกแบบธรรมชาตินะครับ
กดเข้าไปยัง
กำลัง กำลัง กำลังฟด หม้อกำลังฟด หลังจากหม้อฟดขัวสุกแล้วนะ เราสิเติมน้ำเข้าไปอีก เติมน้ำเข้าไปแล้ว เราสิชิมเบิ่งนะครับ ว่ารสชาติขาดหยังแหน่นะครับ ถ้าหากว่าขาดน้ำปลา เราก็เพิ่มเกลือเข้าไป ถ้าขาดเกลือ เราก็เพิ่มน้ำปลาเข้าไปนะครับ <laughs> ออกกลับไปกลับมานะครับ บ่เล่นนะครับ ถ้าหากว่ามันจาง เราก็ต้องเพิ่มเกลือเพิ่มน้ำปลานะครับ เพิ่มปลาร้าเข้าไป เริ่มหม้อเริ่มร้อนแล้วครับ เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับเนี่ย เป็นการเฮ็ดเมนูโดยใช้ถ่านนะครับ บ่ใช้เตาแก๊ส เพราะว่าสิเฮ็ดให้อาหารนี่สุก โดยที่บ่ต้องใช้ไฟแรง ใช้ไฟถ่านอ่อนๆ ให้มันสุกไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันสุกไปเรื่อยๆ ให้มันแซ่บ ให้มันนัวนะครับ เริ่มหอมแล้วครับท่านผู้ชมครับ อืม หอมแล้วครับ ถ้าเอาข้าวคั่วมาใส่แฮ่งหอมกว่านี้นะครับนี่ เลาะคนถ่าเชฟ เชฟลำไย นี่
ส้ม
ลองดูบัดทีนี้
กดเลย
รดแล้ว ใกล้สุกยัง
เสือน้ำ เสือน้ำหนักกับมันขดบัดนี้ยังเสือโคโค่
เออๆเฮาสิเติมน้ำลงไปนะครับ เพราะน้ำมันลด หมาก็เฮาพอหมาบัดนี้หมาหมาหมาอย่าเฮาเป่ามาเป่าเฮาหมา เฮาเติมน้ำเข้าไปนะครับ ให้มัน
เสือเลย
เดือดรอบนี้แล้วเฮาจั่งสิใส่คำข้าวคั่วเข้าไป
มันเด็ดเลย
นะครับ มื้อนี้โชคดีได้กินอาหารป่านะครับ ได้กินอ่อมนกเจ่าใส่หอมลงไปแล้วหอมกุ้นเลยครับ น้ำกำลังฟดบ๊อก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 นะครับ เสียงงัวก็ฮ้องนำ นี่จักหน่อยก็ได้กินแล้วครับท่านผู้ชม หอมแล้วครับบัดทีนี้ หอมทั้งข้าวคั่วหอมทั้งต้นหอมนะครับ หอมทั้งใบมะกรูด ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ หน้าตาก็สิออกมาเป็นจั่งซี้นะครับ นี่นะครับ มีข้าวคั่วหัวหอม ใบตะไคร้ใบมะกรูดนะครับกลิ่นหอมฉุนเลยนะครับ นี่พร้อมกินแล้วครับท่านผู้ชม พร้อมกินแล้วท่านผู้ชมครับประเทศนี้ นะครับมากินกับกันท่านผู้ชมมาแซ่บแซ่บ นะครับ อ่อมนกเจ่านะครับใส่ข้าวคั่วหัวหอม นี่แหละครับ ขออยากกินเขานะท่านผู้ชมเด้อ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องชยันต์บ้านม่วงด้วยนะครับสวัสดีครับ